สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำที่ใส่ดินสอนะครับ ใส่ดินสอโดยใช้กระป๋องนะครับ เศษกระป๋องเหลือใช้นะครับ โดยการเปิดฝา นะครับ การเปิดฝาก็มีหลายวิธีนะครับ แต่ว่า เราใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ที่บ้านเรามีก็คือ กระดาษทรายนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ งานที่ได้ก็จะละเอียดนะครับ ฝากระป๋องก็จะไม่เสีย เราก็จะได้ขอบกระป๋องที่ สวยนะครับ ไม่มีรอยนะฮะถ้าใช้ กระดาษทราย ในการขัดในการเปิดฝากระป๋องของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธีทำนะครับ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็เตรียมกระดาษทราย นะครับ กระดาษทรายแล้วก็กระป๋องนะครับ อันนี้ผมใช้กระดาษทรายแล้วก็ยึดติดกับแผ่นไม้นะครับ เพื่อที่ จะได้ง่ายนะครับ ต่อการขัดนะครับ กระดาษทรายจะได้ไม่ไหล ครับก็คว่ำกระป๋องนะครับ ด้านที่เราจะทำการเปิดฝาออกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับถูอย่างเดียวครับ ถูกับกระดาษทรายนะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับอาจใช้เวลา นานสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นการออกกำลังกาย ข้อมือของเราไปด้วย ครับขัดมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ให้สังเกตดูนะฮะที่ขอบกระป๋องนะครับว่า แผ่น ของกระป๋องนะมันจะแยกออกจากกันจะมีรอยนะครับ จะมีรอยปริ รอยแยกออกจากกันนะฮะก็ลองกดดูถ้าไม่ได้ก็ ขัดอีกขัดต่ออีกนะครับ ครับก็สังเกต นะครับรอยแตกเมื่อได้แล้วนะฮะก็อาจจะใช้อุปกรณ์เคาะ ลงสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าได้แล้วมันก็จะหลุด ออก จากกันแบบนี้นะครับ ครับจากนี้ก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ลบคมนะฮะที่บริเวณขอบ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับเพราะว่าจะมีคมอยู่นิดนึงนะครับ ก็ถูๆ 2-3 รอบนะครับก็ได้แล้วนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นว่า จะได้ชิ้นงานที่ขอบกระป๋องนั้นสวยนะครับ ถ้าใช้ กระดาษทรายขัด นะครับ ก็ได้พื้นผิวที่เรียบนะครับ แล้วก็ทำการลบคมเรียบร้อย ความจริงใช้เวลานานกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็ตัดคลิปมา ให้มันสั้นลงนะครับ เราก็สามารถนำกระป๋อง เหลือใช้นะครับ ที่เรามี ตามบ้านเรือนนะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์ได้นะ ใส่ปากกาดินสอ นะครับ หรือว่าใส่อุปกรณ์ ใส่ของจุกจิกนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ก็เป็นการรีไซเคิลนะครับ วัสดุเหลือใช้ อีก แบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการลดขยะในตัว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ